สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้มันตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า สองพันยี่สิบห้า อยู่นะครับวันขออภัยนะครับวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า นะครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกก็กำลังฟาดแข่งกันอยู่นะครับหลายคู่เลยฮะเดี๋ยวรอดูคู่ คู่เด็ดก็แล้วกันนะครับสองคู่รวดเลยครับเวลาห้าทุ่มครึ่งแล้วก็ ยาวไปจนถึงตีสองนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เปิดโอลด์แทฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของไบรตันนะครับ หลังจากที่ทำศึกผีแดงมาโอ้โชว์ฟอร์มน่าจะเข้าที่เข้าทางแล้วมั้งว่าอย่างนั้นนะครับรอดูนะครับพบกับไบรตันเนี่ยตามสถิติแล้วเอาชนะไบรตันยากนะครับยากมากเลยก็มาดูว่า จะเป็นเช่นไรนะครับอ่ะย้อนเข้ามา ดูที่ไทยลีกหนึ่งนะครับลิโวไทยลีกหนึ่งนะครับนัดที่เก้านะครับประจำวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า นะครับ เป็นวันแรกนะครับของหลังจากฟีฟ่าเดย์ เป็นวันแรกแล้วก็ ช่วงแรกนะครับว่างั้นวันพรุ่งนี้ก็จะมีอีกสี่ สี่คู่นะครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้ครับการท่าเรือเฉือนเอาชนะเมืองทองไปได้แล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์วันนี้สามคู่นะครับเริ่มต้นด้วยคู่แรกเลยครับอ่ามาแล้วครับ ชลบุรี เอฟ ซี ออกไปเยือนอยุธยายูไนเต็ดผลปรากฏว่าเก็บสามแต้มแรกเต็มไปได้นะครับหลังจากที่ เปลี่ยนโค้ชมาเป็นโค้ชเฮงนะครับอ่าเดอะเฮงนะครับวิทยาเลาหกุลนะครับ เปลี่ยนจากธีรศักดิ์โพอ้นนะครับโค้ชโจออกไปนะครับก็ลาออกแกก็ลาออกไปนะครับตามให้คำสัญญาไว้ว่า หากทำไม่ชนะเชียงรายก็จะลาออกไปนะครับในอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ก็เป็นไปตามนั้นนะครับ คู่ที่สองของวันนี้นะครับเชียงรายยูไนเต็ดนะครับเปิดสิงห์เชียงรายสเตเดียมเอาชนะพลังการน้องใหม่ไปได้สองประตูต่อศูนย์นะครับแบบสบายๆแล้วก็คู่ที่สามของวันนี้นะครับสบายๆครับถ้าสามอ่าวสเตเดียมอย่าไปใกล้เขานะครับถึงพี่เตี้ยนะครับ ทำ พี ที ประจวบนะครับเอาชนะนครราชสีมา เอฟ ซี ไปได้สองประตูต่อศูนย์นะครับก็ส่งผลทำให้เก็บสามแต้มได้อย่างถ้วนหน้านะครับสำหรับทีม ทีมดังนะครับแอดมินถือว่าเป็นทีมทีมเต็งของวันนี้ครับ ทำได้สำเร็จทั้งสามทีมนะครับอืม มาดูตารางคะแนนนะครับหลังจากที่ ทั้งสามคู่จบลงไปวันนี้แล้ว ก็ทำให้ อันดับเปลี่ยนกันบ้างนะครับสำหรับสาม สามทีมที่ชนะวันนี้นะครับ เปลี่ยนทั้งสามทีมเลยเปลี่ยนลำดับทั้งสามทีมเลยครับโดยเฉพาะฉลามชลนะครับ จาก อยู่ในโซนตกชั้นนะครับอยู่อันดับที่สิบห้าก็วิ่งขึ้นมาอยู่อันดับที่สิบของตารางนะครับ แข่งเก้าชนะหนึ่งเสมอห้า แพ้สามนะครับมีอยู่แปดคะแนนนะครับถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับขอให้พี่เฮง ไปได้อย่างสวยๆนะครับไม่ไม่ใช่ว่าไปทำตกชั้นเหมือนฤดูกาล ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นะครับ ใน <laughs> เป็นไปตามน้ำมือของพี่เฮงเลยนะครับพี่เฮงกลับมาขอให้ชลบุรีปังๆเลยครับแซวๆกันเล่นนะครับ นี่คือเวของฟุตบอลนะครับแต่แอดมินเชื่อว่าให้ชลบุรี ในในตอนนั้นนะครับในฤดูกาลที่ตกไป ชลบุรีไม่เกินปีหนึ่งขึ้นมาแน่นอนขึ้นมาแน่นอนอะไรเงี้ยก็ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับถึงแม้ว่าจะแกว่งๆไปหน่อยนะครับ สุดท้ายมา มาโค้ชวังนะครับธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลพาขึ้นชั้นมาได้สำเร็จหลังจากเปลี่ยนมา สองสาม คนนะครับว่าอย่างนั้นเหรอเออเปลี่ยนชลบุรีมา สองสาม คนนะครับ ก็ทำให้ชลบุรีกลับมาโลดแล่นในไทยลีกหนึ่งไม่ไม่ได้เกินฝันครับก็เป็นสิ่งที่อยู่ในเหนือความคาดหมาย ไม่ใช่เหนือความคาดหมายอยู่ในความคาดหมายอยู่แล้วนะครับแล้วก็รอดูฉลามชลไปเรื่อยๆนะครับว่า ผลงานจะแกร่งไปกว่านี้หรือไม่นะครับต้องยืนระยะครับสำหรับไทยลีกเหนือเสริมเสริมทัพดีๆครับ เสริมทัพดีๆแอดมินไม่ได้ดูนะหลับวันนี้ไมเกรนขึ้นนิดนึงนะครับก็เลยหลับไปไม่ไม่ได้ดู ก็เพิ่งตื่นมาเนี่ยก็มาดู แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับไบรตันเลยเพิ่งตื่นขึ้นมาเนี่ยอืม เห็นแวบๆเลยเห็น กีเมไลนะครับยิงประตูให้นิวคาสเซิลชนะ ชนะฟูแล่มไปสองประตูต่อหนึ่งตะกี้เนี่ยเพิ่งตื่นมาแล้วแล้วก็เนี่ยมามาดู แมนเชสเตอร์ต่อเลยครับต่อเลยครับ หลังจากชลบุรีนะครับ เฉือนเอาชนะน้องใหม่ อยุธยายูไนเต็ดสองประตูต่อหนึ่งไปได้แล้วก็ทำให้อยุธยานะครับ หล่นลงมาอยู่อันดับที่สิบสองนะครับอยู่อันดับที่สิบสองของตารางนะแข่งเก้าชนะหนึ่งเสมอสี่แพ้สี่มีอยู่เจ็ดคะแนนนะครับ นั่นคือล่าสุดของอยุธยายูไนเต็ดนะครับ คู่ที่สองของวันนี้นะครับเชียงรายยูไนเต็ดนะครับเอาชนะพลังการได้ สองประตูต่อศูนย์ก็ส่งผลให้ เชียงรายยูไนเต็ดนะครับอันดับคะแนนก็จะขึ้นไปเลยนะครับอันดับที่เจ็ดนะครับ แข่งเก้าชนะสามเสมอสี่แพ้สองนะมีสิบสามแต้มนะครับสำหรับเชียงรายยูไนเต็ดนะครับ ก็จากอันลำดับที่เก้ามั้งครับเอ่อขึ้นมาอยู่อันดับที่เจ็ดนะครับอืมถ้าไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยโอ้เชียงรายมีลุ้นนะครับ ส่วนพลังการครับหล่นลงไปอยู่อยู่ที่เดิมนะครับอยู่ที่เดิมนะครับ อ่าอยู่อันดับที่สิบสี่นะครับอ่าอยู่อันดับที่สิบสี่แข่งเก้าชนะหนึ่งเสมอสี่แพ้สี่นะครับ มีอยู่เจ็ดคะแนนนะครับอืมเจ็ดคะแนนเอ้านครราชสีมา เอฟ ซี แม่โค้ชอิสระศรีทะโลนะครับต้อง ต้องบูตบูต บูตสวัสดแคสขึ้นมานิดนึงนะครับเพราะว่า ระดับนครราชสีมา เอฟ ซี นี่แอดมินไม่อยากให้ตกลงไป อีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้า แหมถ้าว่าผลงานของนครราชสีมาเนี่ยต้องอยู่ในระดับอ่าอันดับเจ็ดอันดับห้า หก เจ็ดอะไรประมาณนี้ top five อะไรก็เป็นไปได้นะครับ อยากให้นครราชสีมาเนี่ยอยู่ อ่าอยู่ ข้างบนของตารางนะครับว่าอย่างนั้นนะครับ ส่วนคู่ต่อไปนะครับ พีทีประจวบนะครับพีทีประจวบ หลังจากเก็บสามแต้มวันนี้ได้เนี่ย วิ่งขึ้นมาอยู่อันดับที่หกนะครับนี่ต้องเป็นอย่างนี้นะครับอของพี่เตี้ยนะครับแข่งเก้าชนะสาม เสมอสี่แพ้ซะสองนะครับมีอยู่สิบสามแต้มนะครับ พีทีประจวบนะครับแม่ก็ลุ้นว่าจะขึ้น top five ได้หรือไม่นะครับอ่านี่คือล่าสุดเลยนะครับส่วนสวัสดิ์แคท ก็ภาคไปแล้วอยู่อันดับที่ ที่สิบสามเหนือโซนตกชั้นอยู่ เท่ากันเลยครับแต้มเท่ากับโซนตกชั้นเลยครับเจ็ดคะแนนเท่ากับพลังการ เอฟ ซี เลยนะครับ นี่คือสามคู่ในวันนี้นะวันพรุ่งนี้นะครับสี่คู่รวดเป็นคู่ใหญ่ทั้งหมดเลยนะครับ โดยเฉพาะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับจะเปิด ช้างอารีนาสเตเดียม สิบแปดนาฬิกาต้อนรับการมาเยือนของระยอง เอฟ ซี นะครับณขณะนี้นะ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ยมีสิบเก้าแต้มนะครับนำโด่งไปจ่าฝูง แข่งน้อยกว่า ชาวบ้านเขาอยู่สองนัดนะครับแข่งเจ็ดชนะหกเสมอหนึ่งยังไม่แพ้นะครับ เป็นทีมเดียวนะครับที่ยังไม่แพ้นะครับ มีอยู่สิบเก้าแต้มนะครับนำ นำแบงคอกอยู่สองแต้มและแบงคอกเนี่ยเตะมากกว่าหนึ่งนัดด้วยอ่า ส่วนระยอง เอฟ ซี นะครับผู้ไปเยือนนะครับ ถ้าจำไม่ผิดก็ ก็ฤดูกาลที่แล้วก็แพ้ไปกลับเลยนะครับระยองนะครับ ระยองมีอยู่แปดอยู่อันดับแปดนะครับอ่าแข่งแปดนัดชนะสามเสมอสามแพ้สองนะครับสิบสองแต้มนะครับ อ่าตามหลังเชียงรายยูไนเต็ดอยู่หนึ่งแต้มนะครับอ่าอยู่อันดับแปดนะครับระยอง คู่ที่สองของวันพรุ่งนี้นะครับ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับสุโขทัย เอฟ ซี นะครับ ต้อนรับการมาเยือนของ บี จี ปทุม บี จี ปทุมนี่ผลงานดีเริ่มดีนะครับหลังจากเปลี่ยน เปลี่ยนโค้ชจากโค้ชบอยออกไปนะครับก็ชนะสองเสมอหนึ่งนะครับเก็บมาได้ห้าแต้มนะครับ ในสามนัดล่าสุดนะครับ สุโขทัย เอฟ ซี นี่อยู่ลำดับที่ สิบเอ็ดนะครับแข่งเจ็ดชนะหนึ่งเสมอสี่แพ้สองมีอยู่เจ็ดคะแนนนะครับก็ เท่ากันกับโซนตกชั้น <laughs> ก็จะพลาดไม่ค่อยจะได้แล้วโอ้โหฤดูกาลนี้เนี่ยแต้มนี่โอ้โหคู่ขี้สูสีกันเหลือเกินนะครับอยู่อันดับที่สิบเอ็ดนะครับสุโขทัย เอฟ ซี แข่งน้อยกว่าทีมอื่นอยู่สองนัดนะครับ สำหรับผู้มาเยือน บี จี ปทุมโอ้โหเจอของแข็งเลยครับ บี จี ปทุม เดาว่าสุโขทัย เอฟ ซี นี่ น่าน่าจะเขาเรียกว่า <laughs> น่าจะอยู่ตรงนี้อีกหนึ่งสัปดาห์มั้งเนี่ยเพราะว่า บี จี ปทุมนี่มาแรงเหลือเกินนะครับ แข่งแปดชนะสี่เสมอสองแพ้สองมีสิบสี่แต้มอยู่อันดับที่ห้านะครับ บี จี ปทุมนะครับ สถิติห้านัดล่าสุดเนี่ยแพ้หนึ่งชนะสามเสมอหนึ่งนะครับโอ้ถือว่า ถือว่าเริ่มเด็ดขาดมาหรือไม่อะไรประมาณนี้ติดตามยังไงก็ติดตามถ้าหากว่า บี จี ปทุมนักเตะไม่เจ็บนะครับจะโชว์ฟอร์มดีมากๆเลยครับ มีข่าวว่า ตังสารัชอยู่เย็นก็จะกลับมาติดทีมชาติอีกไหมก็ก็ว่ากันไปนะครับก็แอดมินไม่มีความเห็นนะครับ แอดมินมีความเห็นว่าเออน่าจะปั้นดาวรุ่งอะไรประมาณนี้ครับน่าเจนใหม่อะไรประมาณนี้เพราะว่าอีกสองปี สารัชเอ่ยหรือว่าธีรทรเอ่ย แม้กระทั่ง ธีรศิลป์แดงดาเอ่ยก็ยังจะลากเข้ามาติดทีมชาติอยู่ก็ ก็แล้วแต่แล้วแต่คนนะครับแต่แอดมินถ้าเป็นโค้ช แอดมินก็ก็จะเลือกเจนใหม่ไปอะไรประมาณนี้ครับ อย่างน้อยๆก็เห็นเสกสรรลาตรีแล้วครับคนหนึ่งนะครับ จับตาดูให้ดีเสกสรรลาตรีสุภชัยใจเด็ด เหล่านี้คือเจนใหม่นะครับที่จะ วิ่งอยู่ใน ทีมช้างศึกชุดใหญ่นะครับนะยังไงต้องติดตามดูนะครับ คู่ต่อไปนะครับในวันพรุ่งนี้ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเท่ากันนะครับเวลาเดียวกันนะครับแบงคอกยูไนเต็ดนะครับทีมรองจ่าฝูงจะพบกับลำพูนวอริเออร์นะครับทีมที่อยู่ในรองบ๊วยนะครับแบงคอกยูไนเต็ดนะครับ นัดที่แล้วเนี่ยก็เสมอกับเมืองทองมานะครับศูนย์ประตูต่อศูนย์มานัดนี้จะเป็นเช่นไรครับลองลองติดตามดูนะครับ อยู่อันดับที่สองของตารางนะครับไล่ไล่ไล่บี้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอยู่ สองแต้มนะครับแข่งแปดชนะห้า เสมอสองแพ้หนึ่งนะครับหนึ่งในนั้นก็คือแพ้บุรีรัมย์นั่นแหละมีสิบเจ็ดแต้มนะครับโอ้โหโค้ชแบนทำ ทำฟอร์มเด็ดมาตั้งแต่ หลายฤดูกาลแล้วครับ อยากให้แบงคอกยูไนเต็ดได้แชมป์นะครับแต่ต้องผ่านบุรีรัมย์ให้ได้ก่อนนะครับ ส่วนลำพูนวอริเออร์นะครับแหมลุ้นตกชั้นเลยครับเปลี่ยนโค้ชแล้วนะครับแอดมินยังไม่ทราบนะครับว่าใครจะมาเป็นโค้ชนะครับ ก็คือโอ้หลังจากเปิดฤดูกาลมานี่หก หกคนแล้วครับเนี่ย ห้าคนนะครับจะเป็นคนใครจะเป็นคนที่หกรายต่อไปที่ปลดมานะครับ แข่งแปดชนะหนึ่งเสมอสามแพ้สี่นะครับมีอยู่หกคะแนนเท่านั้นนะครับอยู่เป็นรองจากฝูงรองอุทัยธานีอยู่ แค่สองแต้มเอ่อชนะอุทัยหมายถึงว่าแต้มนำอุทัยธานีอยู่แค่สองแต้มนะครับอืม คู่สุดท้ายนะครับ อุทัยธานีนะครับพบกับราชบุรีนะครับอ่าเมืองโอ่งครับราชบุรีเนี่ยอยู่อันดับที่สี่นะครับหากชนะนัดนี้ได้ก็เป็นสิบเก้าแต้มนะโหไปทาบ แต้มทาบรองจากฝูงได้เลยนะนั่นอืมเท่ากันกับบุรีรัมย์เลยนะนั่น ก็แข่งแปดชนะห้าเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับมีสิบหกแต้มนะครับราชบุรี ส่วน อุทัยธานีก็มีอยู่สี่แต้มนะครับแข่งแปดเสมอสี่แพ้สี่นะครับนี่คือทั้งหมดนะครับของ ฟุตบอลรีโวไทยลีกครับ นัด นัดที่ เก้านะครับนัดที่เก้านะครับ ก็เมื่อเช้านี้แอดมินก็ลงไปแล้วแหละ ลงเพื่อตอบ ตอบรับแต้มของการท่าเรือแล้วก็เมืองทองนะครับซึ่งการท่าเรือเอาชนะ เมืองทองไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์เมื่อวานนะครับก็ ทำให้การท่าเรือเนี่ยมีสิบหกแต้มอยู่อันดับที่สามนะครับอยู่อันดับที่สามของตารางนะครับ ซึ่ง เมืองทองอยู่อันดับที่เก้าซึ่งทำให้เมืองทองอยู่อันดับที่เก้านะกินไข่ไปแล้วนะครับห้านัด ห้าหกนัดเนี่ยไม่ไม่ชนะเลยครับเสมอสามนะทำให้โค้ชอ้นนะครับ โค้ชอ้น ไม่สู้ดีนักนะครับไม่สู้ดีนักเพราะว่า แหมก็เหมือนกับว่า ไม่เข้าเป้านะครับจะโดนปลดออกอีกหรือไม่ ถ้าแอดมินเป็นเจ้าของทีมจะให้จะให้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ให้อีกนัดหนึ่งนะครับนะให้อีกนัดหนึ่งเพราะว่า ยังอาจจะเข้ามารับช่วงแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะยังคำทาง ยังทางคำทางกันอยู่หรือไม่อะไรประมาณนี้ครับเราเดี๋ยวก็ลองดูกันแล้วกันนะครับเพราะว่า ห้านัดเนี่ยไม่ชนะเอาซะเลยครับก็ทำให้เอ๊แฟนบอลอย่างแอดมินก็ เละๆแล้วว่าเออมันมาถูกทางหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ สัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ดีครับพี่น้องครับ คู่แมนยูก็ คล้ายๆกับว่ากระตุกนะครับนะกระตุกแล้วก็ค้าง กระตุกแล้วก็ค้างโมโนแม็กครับดูผ่าน โมโนแม็ก อ่ะอ่ะยังไงก็ติดตามรับชมรับเชียร์กันไปพร้อมกันนะครับในวันพรุ่งนี้ มีสี่คู่นะครับอืมสำหรับวันนี้นะครับ ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวฝันหลับฝันดี กันทุกๆคนนะครับ คิดว่า แฟนๆทุกคนน่าจะดู คู่ ปีศาจแดงแล้วก็ไบรตันแล้วก็ตามด้วย หงแดง กับ เบรนท์ฟอร์ดไปพร้อมๆกับแอดมินหรือมั่งนี่ลองดูนะครับผมสำหรับวันนี้เอาเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ